นานแล้วนะ แต่ว่าแม่งอยากทำอีกคลิปหนึ่งอ่ะเพราะเพื่อนแม่งชวนเล่น มา
ไม่ขี่รถอ่ะ
ไม่ขี่ไม่ขี่ของ ไหนแม่งชวนว่าเออจีบฝาใหม่แล้วกัน ไหนๆเพื่อนก็มา ไหนๆเพื่อนแม่งก็ขอ กูเล่นด้วย เอ้ยแม่งกดผิดท่าว่ะ โคตรสุดยอดอ่ะ ถ้าเจอคนกดผิดท่าเป็นยังไง คุณจะรู้สึกยังไงเมื่อคุณ อยากกดท่าหัวใจ แต่ไม่ควรมาแกล้งกู แต่ไม่อยากอยู่ใกล้เครื่องร่อนเลยมันกดท่าให้หัวใจไม่ได้ เอ้ยท่าให้ดอกไม้ไม่ได้
เสียงอะไร
เจ๊กี้กี้โกโกอีอี มีคนต่อยอ่ะ
เสียงมีคนเล่นหยอก
นี่มีคนต่อย กูด้วย
น้องมึงปิดคลิปยังเนี่ย ฮะปิดคลิปยัง
ยัง มันแหลกอ่ะ
ด้วย
จะปิดคลิปไปตั้งนานแล้ว
ฮะ
แต่แม่งเปิดแต่
ขอกินอีกทีเหรอ
โอ้ น้องกู
จะหมดแล้วเนี่ย
ทำดอกไม้ให้เล่นเฉยๆอ่ะ มันก็มีคนอื่นนะ ชอบขอปิดคลิปแค่ คลิปนี้ขอปิดประมาณสัก5 นาทีกันนะ ทุกคนเราขอโทษนะที่คลิปนี้แค่5 นาที <coughs> เราจะลงคลิป5 นาทีก่อน แล้วค่อยไปลงคลิป26 นาที26 นาทีกว่า น้องผมก็เต้นเพเดน
ฮะ อันนี้เราจะทำน้ำแข็งในแก้ว
ใครอยากได้แล้วชื่อเราใน Free Fire ก็
เราจะทำน้ำแข็งใส่แก้วไว้
เนี่ยชื่อเราชื่อเบนเก
แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น
ชื่อเบอร์ 6นะทุกคนชื่อเราคือเบอร์6วิ่งโคตรไวทำไมนะชื่อหมับสกินนะ อยากได้ก็ ไปแฟนสักคนอยากเล่น <laughs> คิดจะเสียสละไหมผมว่าจุด ดูซิมันจะมีใครเนี่ย แม่งเปิดไมค์เล่นเกมดีพอ ทั้งเปิดไมค์อะ แบบเล่น เล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นอะ ไปเล่นครอบครัวก๊อตจิ เกินนะ มีคนชื่อเกินด้วย มาแต่เกินอย่ามาโดน กูเซ็ตอยู่ กูปีนมายันบ้าน ดีไม่ใช่อินโดนีเซีย แม่งมันอยู่ชั้นล่างก็ได้ ลงไปหา มองไม่เห็น แม่งอยู่ห้องนี้อะ ใครแม่งทำ เฟลามาเลโก ทุกคนดูนี่นะ เฮ้ย มันได้ใจอะ อุ้ย เน็ตปิง โอ้ ทุกคนดูเน็ตตัวดิ 999 อะ เฟลามาเลคู เออ ก็เชลา เฟลามาเลโก โกเชลา เป็นไง สุดยอดแล้วล่ะ ทุกคนดูเราดิ เน็ตไม่ 999 ใช่ไหมทุกคน ทุกคนดูให้หน่อย เรามองไม่เห็นนะ เราต้องกลับหัวดู วิเน็ตไม่ 999 อะ สุดยอด บุกบ้านกัน แม่งออกเกือบหมดเลยอะ เหลือแค่เบอร์ 5 เราแล้วก็เบอร์ 7
เบอร์ คุยกับใคร อัดคลิปเหรอ
เบอร์ 5 มันลงนี่หว่า
ทำไมไม่ใช่
6 โมง เอ้ย 5 เอ้ย 6 นาทีอะ แม่งลืมไปปิดอีกวะ
ทำหน่อย
โอเค แม่งขอตัดไปตอนที่ใกล้จบเลยแล้วกัน ขอตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกันนะ อ่ะ ทุกคน เราก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะ
ดูมั่ว
เราขอโทษนะที่ได้ยินเสียงน้องเรามันบ้า แค่นี้นะครับทุกคน